สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกัน วันนี้เราทำเป็นเรียกว่าเป็นเมนูแซ่บๆที่เป็นได้ทั้งกับแกล้มแล้วก็กินแบบกินเล่นก็ได้เนาะวันนี้เราจะชวนมาทำเป็นยำข้าวโพดปลากรอบนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยมากแล้วก็ทำง่ายด้วยนะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีข้าวโพดค่ะ มีปลากรอบ มีมะเขือเทศ หอมแดง ผักชีใบเลื่อย แล้วก็พริก อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องยำต่างๆเนาะ จริงๆมันก็แล้วแต่ว่าบ้านไหนจะใส่อะไรนะคะ แล้วก็ตัวน้ำยำก็แล้วแต่เราอีกเช่นกันว่าเราอยากจะปรุงให้มันได้รสชาติประมาณไหน ก็ ถือว่าเป็นเมนูไอเดีย ที่เอามาแบ่งปันเพื่อนๆละกันเนาะ แต่ว่าสอนทำก็อาจจะไม่ถูกนักนะคะ เพราะว่า ก็ไม่ได้ให้สูตรไม่ได้ให้อะไรเลย ให้เป็นไอเดียว่าเมนูนี้มันก็น่ากินเหมือนกันละกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ข้าวโพดนะคะเพื่อนๆใครจะแกะเป็นเม็ดๆก็ได้แต่ว่าเราจะหั่นแบบนี้เพราะเรารู้สึกว่าพอไปอยู่ในยำแล้วอ่ะมันดูแบบเต็มปากเต็มคำแล้วก็ดูน่ากินดีนะคะ พอเราหั่นข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาเขาใส่ไว้ในจานแบบนี้ก็คือเราจะไม่เอาเขาไปคลุกกับน้ำยำเดี๋ยวค่อยทำน้ำยำแล้วเอามาราดเขาเพราะว่าพอคลุกๆเนี่ยเดี๋ยวตัวข้าวโพดมันจะแตกหมดนะคะเพราะว่าเราหั่นเอาอะเนาะโอเคอันนี้ก็พักไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาหั่นพวกผักที่เป็นเครื่องยำต่างๆนะคะ หั่นเครื่องยำกับตัวข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาปรุงรสชาติของน้ำยำกันเลย น้ำยำเนี่ยรสชาติก็แล้วแต่คน ปลาร้าไม่ปลาร้าก็แล้วแต่จะใส่ด้วยนะคะ ให้เราปรุงน้ำยำจนได้รสชาติที่เราถูกใจนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ พริกแล้วก็ หอมแดงนะคะลงไป แล้วก็มะเขือเทศด้วย ก็คลุกเคล้านะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็ใส่ ผักชีใบเลื่อยไปนิดหนึ่ง ชิมรสชาติอีกทีว่าถูกใจหรือเปล่า ถ้าถูกใจเราก็เอาไปราดตัวข้าวโพดของเรากันได้เลยค่ะ พอเราราดน้ำยำเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็จะ โรยด้วยปลากรอบแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสำหรับเมนูยำข้าวโพดปลากรอบของเราในวันนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ตัวข้าวโพดจะมีความหวานๆนัวๆกับน้ำยำที่ปรุงได้ตามใจชอบนะคะแล้วก็จะมีความกรอบๆหวานๆเค็มๆของปลากรอบนะคะ ก็ ถือว่าเป็นเมนูที่เข้ากันได้ดี แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานด้วยนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูใครที่อยากอะไรแซ่บๆแล้วก็ ทำไม่ยากก็ลองดูค่ะกับเมนูยำข้าวโพดปลากรอบของเราในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ